สลามจ้า สลามนะคะ สลามพี่ๆน้องๆ FC คุณป้าคุณอานะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ บ่ว่าสิเป็นเพื่อนต่างชาติ ประเทศลงประเทศลาวก็ว่ากันไปนะคะ คึดฮอดทุกคนคือเก่าคือเดิมนะคะ ช่วงนี้ <laughs> ป่วงจ้าหญิง เป็นหยังชีวิตคนอื่นเขาป่วงเขาก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังได้ พอฉันป่วงปุ๊บนะคะ ฉันก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังบ่ได้เลยนะคะ ฉันรู้สึกแบบป่วงๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เทื่อสิมีคลิปมีหยังลงนะคะ เป็นชีวิตแบบบอกบ่ถูกนะ เป็นท้อๆหยังๆนะคะ แต่ก็พยายามสู้ๆนะคะ คึดฮอด FC ทุกคนนะคะ กำลังใจก็มาจากทุกคอมเมนต์นั่นล่ะ ทุกคนที่ส่งแรงใจมา กำลังใจนี่มาจากคอมเมนต์ มาจากยอดติดตามนะคะ ถึงเฮาสิมีกันส่ำนี้ แต่มันก็เป็นพลังแรงใจนะจ๊ะ ให้สู้ต่อไป ให้เฮ็ดช่องต่อไปนะ เพราะว่าคิดคอนเทนต์บ่ออกเลยนะจ๊ะทุกคน เป็นคิดคอนเทนต์บ่ออกนะคะ ช่วงนี้นะคะ เอาปัจจุบันนะคะ ชีวิตข่อยปัจจุบันตอนนี้คือตกงานจ้าหญิง ตกงานมาได้ 4 เดือนแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าทางบริษัทนะคะ กะประกาศนะคะ หยุดไม่มีกำหนดว่าซั่นว่าบริษัทมา คือประกาศกะทันหันหยุดบ่มีกำหนด ช่วงนี้ฉันก็ว่างงาน 4 เดือนแล้วนะจ๊ะ ฉันก็ไปเฮ็ดงาน ไปนวดบ้านนวดหยังนั่นล่ะ ก็สักคิ้วสักหยังแหน่นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ตามภาษานะจ๊ะ ก็อยู่บ้านเฮ็ดกับขงกับข้าวไป ชีวิตก็อยู่อิหร่านนี่ก็บ่ได้ตื่นเต้น บ่มีอิหยังมันเถาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ชีวิตสโลว์ไลฟ์มาก ชีวิตกะเป็นจั่งใด เป็นเงียบๆเหงาๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าแต่งงานมาอยู่อิหร่านนะคะ บ่ได้มีการพัฒนงพัฒนาอิหยังดอกสู ใกล้แล้วซุมื้อนี้นะ เปลี่ยนจากเมียเป็นผัวแล้วจ้าหญิง ล่าสุดนะคะ ผัวข่อยนะคะ ตอนนี้ เอา กูคือเว้าเรื่องพื้นผัววะนี่ <laughs> ตอนแรกว่าสิมาเว้าพื้นเจ้าของ มันอดบ่ได้ เอาเว้าพื้นผัวให้จักหน่อย ผัวข่อยตอนนี้นะคะ ก็บ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดหยังวันเถาะ ก็มาเป็นลูกจ้างให้ข่อยนะคะ เป็นลูกจ้าง เป็นคนขับรถให้ฉันนะ เวลาฉันไปเฮ็ดงานนวดบ้านนวดหยังหรือไปไสก็แล้วแต่นะ ฉันก็สิเป็นนายจ้าง จ้างนางนะคะ ก็ดีกว่าไปจ้างคนอื่นมันเถาะ ตอนนี้ทุกมื้อนี่ผัวกลายเป็นลูกน้องข่อยแล้วจ้าหญิง ล่าสุดนะจ๊ะ ผัวบ่มีงานเฮ็ดจ้ะ ตกงาน จากที่สมัยตะกี้นะคะ เป็นผู้นำยองหัวยองหยังกันนะ เป็นเก่งๆใส่ข่อยดีดี เป็นบังคับ เป็นโน่นเป็นนี่ ห้ามหันซ้ายห้ามหันขวา ทุกสิ่งอย่างนะคะ ซุมื้อนี้สู กลายเป็นลูกน้องข่อยแล้ว ข่อยต้องกลายเป็นคนสั่งงานมันจ้าหญิง ซุมื้อนี้ ข่อยก็เลยกลายเป็นผัวแล้วจ้าหญิง ว่าแม่นมีลูกเพิ่มขึ้นมาผู้หนึ่ง ต้องมานั่งบอกนั่งสอนเอา โอ้ คนอิหร่านนี่เนาะ มันบ่คือคนไทยเด้เธอ เว้าไปกะสิเว้าไปทั่วไปทีปอีกแล้วในคลิปนี้ เอา ฟังไปนะจ๊ะ ในความที่ฉันก็บ่รู้สิเว้าอีหยัง เนื่องด้วยสมัยประมาณ 10 กว่าปีก่อนนะคะ นั่น เว้าไปแล้วก็เว้าฮอดความเก่าความหลัง ประเทศอิหร่านนั่นนะคะ มีประธานาธิบดีพุ้นเด้สู <laughs> เว้าไปล่วงไปไกล มีประธานาธิบดีชื่ออะห์มดีเนจอดนะจ๊ะ สมัยนั้นเนาะ คล้ายๆกับว่าเขามีเงินดอกธนาคารนะ ให้ประชาชนนะ มี ถ้าสมมุติว่าเฮาฝากเงินนะ เขาก็สิมีดอกเบี้ยให้ 20 ถึง 29 เปอร์เซ็นต์พู้นนะ เงินดอกหลาย ประชาชนสบายนะคะ มีเงินอยู่เงินกิน คือไม่ต้องทำงาน คนอิหร่านบ่ต้องเฮ็ดงานนะคะ คือมีเงินดอกฝากธนาคารนะคะ มีเงินฝากธนาคารก็ได้อยู่ได้กินแล้ว ก็เลยเฮ็ดให้คนอิหร่านนะคะ กลายเป็นคนขี้คร้านนะคะ สูลองคิดเบิ่งว่า 20 เปอร์เซ็นต์ดอก ฝากเงิน 100 บาทนะ สิได้เท่าใดนะ 100 บาท ได้เงินเท่าใด มีเงินฝาก 100,000 ได้เท่าใด เดือนหนึ่งนะจ๊ะ ได้ 25 เปอร์เซ็นต์พุ้นเด้ เฮ็ดให้คนอิหร่านคือแบบขี้คร้าน บ่เฮ็ดหยังแต่ละมื้อนะคะ ทำมาหาอยู่หากินบ่เป็น บ่กระตือรือร้นนะคะ บ่คือคนไทยเด้ คนไทยยังแบบว่าดิ้นรนเนาะ ทำมาหาอยู่หากิน สร้างอาชีพ แต่คนอิหร่านนี่ ตอนสมัยนั้นจนถึงปัจจุบันนะ มันก็เลยเฮ็ดให้คนอิหร่านบ่รู้จักคำว่าดิ้นรน บ่รู้จักคำว่าทำมาหาอยู่หากิน ก็สิเป็นบางคนที่ฉลาดนิดนึง ก็เอาเงินไปต่อเงิน บางคนก็คิดว่ามีเงินฝากธนาคารบ่เฮ็ดหยังแล้วนะคะ เป็นขี้คร้านเป็นหยังนะคะ มีเงินฝากธนาคาร 100 ได้ดอก 20 กว่าจั่งซี้ แฮ่งมีเงินฝากหลาย ก็แฮ่งบ่เฮ็ดหยัง ตื่นยามมื้อเช้ามาไปย่างสวน ย่างสวนกลับมากินข้าวนอน นอนตื่นขึ้นไปย่างอีก กลับมาอีก ชีวิตโคตรสโลว์ไลฟ์เลย โคตรสำบาย ล่าสุดนะคะ ล่าสุดรัฐบาลนะ ล่าสุดนี่ก็ประกาศลดดอกเบี้ยเงินฝากแล้วเรียบร้อย และเหตุก็คือโดนคว่ำบาตรคว่ำหยังกับประเทศยักษ์ใหญ่นะคะ เงินดอลลาร์นะคะก็สูงขึ้น เงินอิหร่านก็ร่วงลงมากะทันหันนะ ก็เลยเฮ็ดให้ประชาชนนะคะ ใกล้สิอดตายแล้วจ้าหญิง เงินของอิหร่านนะร่วงลงมาแฮงนะ เงินถูกนั่นเอง กลายสิเป็นกระดาษแล้วนะ ถูก เงินอิหร่านถูกกว่าประเทศลาว ถูกกว่าประเทศไทย ลองคิดเบิ่งว่าเงินลาวถูกแล้วนะ เงินอิหร่านถูกกว่านะคะ แล้วประเทศไทยนะคะ กะบ่รับแลกเงินอิหร่านนะจ้าหญิง คือหม่องแลกเงินตามในประเทศไทยทุกหม่องนะ บ่รับเงินอิหร่านเด้อ ผู้ใดมีเงินอิหร่านนะ หรือสิไปจากอิหร่านก็แลกเป็นดอลลาร์ ยูโรไปจั่งซั้นนะ เพราะว่าประเทศไทยไม่รับเงินอิหร่าน เพราะว่าเงินอิหร่านก็บ่มีค่า คือถูกมากจั่งซี้นะ แล้วซุมื้อนี้นะ สมัยทุกมื้อนี้ก็คือ ธนาคารลดดอกเบี้ยแล้ว รัฐบาลปรับลดดอกเบี้ยนะฮะ ประชาชนก็เลยสิอดตายแล้ว เป็นงงๆ หยังๆ เฮ็ดหยังบ่เป็น บ่ได้เฮ็ดหยังมาโดนไง บ่ได้พัฒนาเจ้าของมาโดน บ่ได้เฮ็ดงานมาโดน เริ่มสิหาอยู่หากินบ่เป็นแล้ว พอหาอยู่หากินบ่เป็นก็ตายติหญิงบาดนี้ ทุกมื้อนี้ก็ออกมาประท้วงกันจ้ะ โอ้ย ประท้วงกันเยอะแยะมากมาย ล่าสุดนะคะ หลายคนก็อาจสิคิดว่าออกมาท้วง เพราะว่าอยากจะได้รับความอิสระ จริงๆ แล้วมันก็แม่น อยากได้รับความอิสระ ไม่อยากคลุมผม ไม่อยากเป็นอิสลามแล้ว นั่นก็อีกส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งที่ออกมาประท้วงกันเนี่ย ทุกมื้อที่ทุกคนเห็นในข่าวนะ ที่สื่อออกไปนะ บ่ได้มีแค่เรื่องเดียวนะ ตอนนี้น้ำมันก็จะขึ้นราคาแล้วจาก 3 บาทเป็น 6 บาทเป็น 7 บาทแล้วนะฮะ น้ำมันเบนซินจะขึ้นราคา ทุกสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างจะขึ้นราคา แต่เงินร่วง ประชาชนก็สิตายแล้ววันเถาะ ออกมาประท้วงกันนะ บ่มีอยู่มีกิน บ่ได้ออกมาประท้วงแค่เรื่องของการคลุมหัว หรืออยากเป็นอิสระ หรืออยากพ้นจากอิสลามเท่านั้นนะคะ ประท้วงเพราะว่าบ่มีอยู่มีกินแล้วจ้าหญิง ทุกมื้อนี้ คือสำบายมาโดน เฮ็ดอิหยังบ่เป็นมันเถาะ นอนถ่าตายอย่างเดียวจ้าหญิงบัดนี้ เว้าไปเว้ามาคือเว้าลามไปทั่วแท้กูบัดนี้ <laughs> จ้า เว้าลามไปทั่ว ซั้นน่ะบ่มีแนวสิเว้า ฉันก็สิพยายามคิดหาคอนเทนต์มาเว้าให้พวกเธอฟัง ก็เป็นกำลังใจให้ฉันต่อไปจ้าพวกเธอ คิดฮอดคิดหยังกันคือเก่า กราบขอบพระคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะ ที่ยังส่งแรงเชียร์แรงใจให้กันอยู่นะ ขอโทษหลายๆ ที่บ่มีคลิปมาลงมาหยังให้เบิ่ง เพราะว่า คือแบบว่า อีหลีเป็นเครียดๆ อิหยังช่วงนี้ คือแบบว่าชีวิตในอิหร่านคือแบบเศรษฐกิจย่ำแย่มากเลย เธอจ๋าบอกเลยนะ ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กันไปก่อน ดิฉันก็สิพยายามหาแนวมาเว้าให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ฟังกันต่อไป กะแล้วนะ ธันวาคมนี้เฮาก็สิมีการจัดงานปีใหม่ มีการจัดงานวันชาติของประเทศไทยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวมีคลิปมีหยังมาฝากกันเรื่อยๆ ความเป็นอยู่ในชีวิตอิหร่าน ขอบคุณที่ฮักกันเสมอมาเสมอต้นเสมอปลาย ขอบคุณหลายๆ จ้า
อุปกรณ์จัดงานปาร์ตี้